สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ จากอาจารย์ชัดและอาจารย์เข้ธรรมะบารมี งวดวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเลขที่อาจารย์ได้ให้ไว้เข้าแบบเต็มๆเลยนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยว่าจะมีเลขอะไรบ้าง
ยืนยันด้วยเลขก่อนนะครับ อาจารย์ชัดให้เลขแนวทางไปแบบนี้นะครับ ในงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน เก้า นี้นะครับนะ อาจารย์ให้เลขไปตามนี้เลยนะครับ เก้าห้าสาม เห็นไหมครับ เลขสูตรอาจารย์เคที่ให้ไปนะครับอ่ะ เลขสูตรอาจารย์เคนะ
เรียกได้ว่าแฟนเพจของอาจารย์ชัดและอาจารย์เข้รับทรัพย์กันไปแบบเต็มๆเลยนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแนวทางเด็ดๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆแบบนี้แน่นอนค่ะ